วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าปีนี้เนี่ยจะสามารถจัดหาวัคซีนฉีดให้กับประชาชนได้อย่างน้อยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสค่ะแล้วก็จะมีวัคซีนฉีดให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะพร้อมทั้งวางเป้าหมายสำคัญก็คือว่าในช่วงของเดือนธันวาคมปีนี้ค่ะจะฉีดวัคซีนทั้งเข็มที่สองแล้วก็เข็มที่สามให้กับประชาชนได้อย่างน้อยๆที่ร้อยละเจ็ดสิบด้วยนะคะ
โดยตามแผนนะครับคาดว่าจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิให้กับประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เสี่ยงก่อนนะครับน่าจะเริ่มได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้เลยฮะ
มาดูเรื่องของช่วงเวลาสำคัญสำคัญนะคะสำหรับการเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ
เลขการติดเชื้อที่ลดน้อยลง นะครับ
ทางผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
เนื่องนะครับเมื่อวานยังอยู่หลัก
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค
นะครับวันนี้ การติดเชื้อที่ตามด้วยแอสตรา
ได้
สองห่างกันสามสัปดาห์
พูดถึงการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้ากระตุ้นภูมิคุ้มกันเข็มที่สาม
กันขึ้นมาได้นะครับอยู่ในระดับเดียวกันกับการฉีดแอสตราสองเข็มที่ห่างกันประมาณสามเดือน
ให้กับประชาชนนะคะท่านนายแพทย์เฉวตสรรนามวาทค่ะท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าเข็มสามเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเริ่มฉีดได้
เพราะฉะนั้น ระดับ เดือนตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นการฉีดตามมาในเข็มที่สอง
ในปีนี้ล่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้แต่ว่ายังไม่สามารถระบุวันที่ชัดเจนได้นะคะเดี๋ยวจะเริ่มฉีดในพื้นที่เสี่ยงก่อนหลังจากนั้นก็จะกระจายให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ
แปด และในขณะที่ กลุ่มอื่น ประเด็นเข็มที่สามสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับต้องย้ำครับว่า ในตอนนี้ที่เราพูดเข็มที่สามคือกลุ่มบุคลากรการแพทย์บุคลากรด่านหน้านะครับก็ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะมีกำหนดในเรื่องของแนวทางว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอาจจะได้เริ่มก่อนแต่จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกก่อนนะครับว่าทางคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ดูเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณวัคซีนนะครับคงจะมีความชัดเจนออกมานะครับแล้วก็ประมาณธันวาคมเนี่ยเข็มสามก็คงจะกระจายไปทั่วๆทั้งประเทศนะครับผม
ทางนายแพทย์เฉวตสรรท่านย้ำถึงปริมาณวัคซีนของปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านโดสค่ะก็จะมีทั้งวัคซีนของซิโนแวค
พฤศจิกายนและธันวา ประเทศนะครับ
แอสตราเซเนการวมถึงวัคซีนของไฟเซอร์ด้วยถ้าหากว่า
ช่วงเวลาที่สามารถ ได้ดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่
รวมวัคซีนทางเลือกนะคะอย่างซิโนฟาร์มกับโมเดอร์นาเข้าไปด้วย
เจอการระบาดระลอกใดระลอกหนึ่ง หลายประเทศทางยุโรป
ก็จะทำให้ไทยเรามีวัคซีนประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสเฉพาะในปีนี้เพราะฉะนั้นจะสามารถฉีดวัคซีนได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ซึ่งเป้าหมายการฉีดวัคซีนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจริงๆต้องได้ร้อยละเจ็ดสิบสำหรับเข็มแรกในกลุ่มเสี่ยงในสิบสองจังหวัดก่อน ส่วนเดือนกันยายนคือเดือนหน้าจะเพิ่มการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบในกลุ่มเสี่ยงทุกจังหวัด ส่วนเดือนตุลาคมต้องได้ร้อยละเจ็ดสิบสำหรับการฉีดครบสองเข็มในกลุ่มเสี่ยงกับร้อยละห้าสิบสำหรับเข็มแรกทั้งประเทศรวมกลุ่มเด็กด้วยนะครับส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับตั้งเป้าร้อยละเจ็ดสิบเข็มแรกสำหรับประชาชนทั้งประเทศและเข็มสามเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง ส่วนเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีคาดว่าจะฉีดวัคซีนครบสองเข็มและเข็มที่สามให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบของประชาชนทั้งประเทศ ซึ่งได้มีการย้ำถึงประสิทธิภาพในการใช้สูตรฉีดวัคซีนแบบไขว้ซึ่งจะสามารถป้องกันเชื้อเดลต้าได้โดยผลการตรวจภูมิคุ้มกันเฉพาะกับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าพบว่าการฉีดวัคซีนแบบไขว้ก็คือวัคซีนซิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกามีภูมิเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบแปดจุดหกห้า ซึ่งใกล้เคียงกับการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มที่ภูมิคุ้มกันอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าสอง ส่วนการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาจะทำให้ภูมิเพิ่มขึ้นสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ
นอกจากนี้นะคะทางนายแพทย์เฉวตสรรได้มีการชี้แจงด้วยค่ะถึงประเด็นที่มีการนำเสนอข่าวกันไปว่าที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามแล้วก็เสียชีวิตภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตรงนี้ขอยืนยันชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่การฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามค่ะแต่เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กำลังเก็บข้อมูลทางด้านสุขภาพแล้วก็การฉีดวัคซีนอยู่นะคะ
ล้านโดส แปดล้านโดส พฤศจิกายนและธันวาเดือนละในทุกประเทศ ช่วงเวลาที่สามารถควบคุม นะครับ ได้ดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ การระบาดในระลอกในระลอก
และทางผู้เชี่ยวชาญจะหาข้อสรุปเพิ่มเติมว่า
ในประเทศทางยุโรป
มีความเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่สำหรับสาเหตุของการเสียชีวิตค่ะ
ทุกประเทศเห็นความสำคัญในการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิเพิ่มสำหรับเข็มที่สามนะครับโดยอิสราเอลได้เริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับประชาชนในวัยเด็กอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอิสราเอลบอกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์ มีแนวโน้มประสิทธิภาพลดลงหลังจากฉีดไปนาน หก เดือนดังนั้นการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันโดยมีข้อมูลว่าประชาชนมีภูมิคุ้มกันสูงถึง สิบ เท่าหลังจากรับวัคซีนเข็มที่สาม โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับวัคซีนเข็มที่สามจะต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มมาแล้วอย่างน้อยๆห้าเดือน ก่อนหน้านี้นะครับทางอิสราเอลก็ได้เริ่มต้นฉีดวัคซีนเข็มที่สามกระตุ้นภูมิให้กับกลุ่มผู้สูงอายุมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วก็คือเดือนกรกฎาคมในช่วงที่มีประชากรมากกว่าสองล้านคนจากทั้งประเทศเก้าล้านกว่าคนที่ได้รับวัคซีนเป็นเข็มที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปดูที่นิวซีแลนด์กันบ้างนะคะ นิวซีแลนด์เองตอนนี้มีรายงานประชาชนฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วเสียชีวิตด้วยเหมือนกัน ซึ่งทางคณะกรรมาธิการอิสระด้านความปลอดภัยวัคซีนออกมาระบุนะคะว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตค่ะ หลังจากที่รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไปจากอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีน แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากปัจจัยทางการแพทย์อื่นๆ รวมไปถึงผลไม่พึงประสงค์หลังรับการฉีดวัคซีนด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกเลยค่ะ หลังได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ส่วนผลอย่างเป็นทางการของการเสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะทราบหลังจากที่ทำการชันสูตรศพเร็วๆนี้ค่ะ ในขณะที่ข้อมูลก่อนหน้านี้จากองค์การยาแห่งยุโรปนะคะ ก็เคยระบุเอาไว้ว่าอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เกิดขึ้นได้ยากมาก และการฉีดวัคซีนมีคุณมากกว่าโทษ ส่วนผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับคนหนุ่มสาวมากกว่ากลุ่มของผู้สูงอายุค่ะ ส่วนที่ออสเตรเลียนะคะ กระทรวงสาธารณสุขออสเตรเลียมีการคาดการณ์ว่าเดือนตุลาคมนี้แหละค่ะ น่าจะเป็นเดือนที่เลวร้ายที่สุดทีเดียวสำหรับห้องผู้ป่วยหนักหรือว่า ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลต่างๆ ในขณะที่ระบบ ในการรักษาดูแลสุขภาพของประชาชนก็ต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักด้วยนะคะ จากปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะในวันเดียวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รายค่ะ
ส่วนในสหรัฐครับมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนทำให้ยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามสิบเก้าล้านหกแสนคนโดยพบว่ามีผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า หนึ่งแสน คนทั่วประเทศซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ที่มีการระบาดเมื่อเดือนมกราคมหรือว่าสูงที่สุดในรอบ แปด เดือน ขณะเดียวกันยังพบว่ามีชาวอเมริกันประมาณร้อยละสามสิบเก้ายังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรกหรืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านคน ซึ่งภาคเอกชนหลายที่ตอนนี้ต้องออกข้อบังคับการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มพนักงานแล้วเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการระบาดจากเชื้อสายพันธุ์เดลต้าซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อรอบล่าสุดนี้จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นประเด็นสำคัญนะครับในช่วงที่สหรัฐเองก็ต้องมีการปรับลดระยะเวลาการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามจากเดิมเข็มที่สองกับเข็มที่สามห่างกันนะครับประมาณสักแปดเดือนคราวนี้ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นให้เหลือเพียงแค่ห้าเดือนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทั้งประเทศให้เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ